มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องชีวิตฟ้าหลังฝน จอยซ์TK หลังไร้อิสระอยู่ในเรือนจำนานถึง แปด ปี เป็นเวลากว่า แปด ปี สิบ เดือนที่จอยไทอัมคิงดอมหรือว่ากรภัสสร รัตนเมธานนท์ต้องโทษคดียาเสพติดและไร้อิสรภาพต้องไปอยู่และใช้ชีวิตในเรือนจำ ล่าสุดนะคะจอยซ์TK มาเปิดใจ โดยตอนที่โดนจับเปลี่ยนชีวิตมากมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงให้เป็นวันนี้ เรารู้ว่ามันผิดไม่ควรขอความช่วยเหลือจากใคร เลือกที่จะขอจบด้วยตัวเอง ป๊ามารู้ก็ตอนที่ออกข่าว เขาก็มาหาแล้วก็มาตบไหล่ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ ป๊าอยู่ตรงนี้ สามารถสำนึกมาเลยว่าเราทำแบบนี้ได้ยังไงกัน ปลดล็อกด้วยตัวเอง หลังจากนั้นเข้าไปอยู่ในนั้นก็ตกผลึกอะไรได้หลายอย่าง เริ่มเปลี่ยนตัวเอง หาทางจัดการกับความทุกข์และได้หนังสือในการเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ ได้อยู่กับตัวเอง กระทั่งวันที่รู้ว่าจะได้ออกวันนั้นคือช็อก ไม่อยากกลับบ้าน ไม่ได้เตรียมใจหรือว่าวางแผนเอาไว้ ไม่รู้จะจัดการกับชีวิตยังไง ไม่รู้จะทำยังไงให้คนอื่นเขาโอเคกับเรา คิดไปต่างๆนานาว่าพอเราก้าวออกมาสายตาคนอื่นที่มองมา เขาต้องมองว่าเราเป็นไอ้ขี้คุกแน่นอน หลังจากออกมาเราก็มีความสุขง่ายขึ้น จนกลายเป็นคนติดตลกติงต๊อง แต่ทุกวันนี้ยังไม่กล้าไปสอนใคร เรามีประสบการณ์ชีวิตมาแบบนี้ แต่ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสอนใคร ส่องชีวิตฟ้าหลังฝน จอยซ์TK หลังไร้อิสระอยู่ในเรือนจำนานถึง แปด ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ